ก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยผมอยู่พวกเราทีมฟิจิตนั่นเองนะครับผมสำหรับครั้งนี้ฮะเราอยู่ที่ร้านจวดนะผมกับการแข่งขัน Cookierunbraverse นั่นเองนะครับผมนี่ก็จะเป็นหนึ่งในอีเวนต์นะผมที่ร้านจัดขึ้นนะฮะประมาณวันอาทิตย์นะครับผมทุกคนสามารถที่จะเช็คในส่วนของตารางแข่งได้ครับผมที่หน้าเพจร้านจวดนั่นเองนะครับผม เอาละครับผมแล้วตอนนี้ทอยเริ่มก่อนหลังเรียบร้อยนะครับผมฝ่ายที่เป็นฝ่ายบุกก่อนนะผมจะเป็นฝั่งของท่านกฤษนั่นเองนะฮะเหมือนท่านกฤษเอง ช่วงนี้ meta เหมือนจะขอพกติดสีเหลืองมาฮะเพื่อใช้การ์ดห้าม flip นะผม เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะน่าสนใจกันเลยทีเดียวนะฮะ จะเป็นม่วงเหลืองเจอกับม่วงล้วนนะฮะเท่าที่ดูนะครับผมแต่ engine หลักของท่านกฤษยังเป็นสีม่วงปกติอยู่นะฮะ เอามาเสิร์ฟนิดนึงฮะแล้วเปิดมาครับผมทางฝั่งท่านกฤษฮะเปิดมาเป็นนินจาคุกกี้นะผมเลเวลหนึ่ง เอช พี สี่นะฮะทางฝั่งคุณโบนะผมเปิดมาเป็นโยคะคุกกี้ครับผมเลเวลหนึ่ง เอช พี สามนั่นเอง อ่าแต่เปิดมาแบบนี้ฮะ ทางฝั่งของคุณโบน่าจะได้เปรียบอยู่นะครับผมโยคะคุกกี้สามารถเคาน์เตอร์คุกกี้เลเวลหนึ่งได้นั่นเองนะฮะ จังหวะนี้ฮะ turn ของท่านกฤษฮะติดหนึ่ง mana แล้วผ่าน turn เลยฮะ เข้า turn ทางฝั่งของคุณโบครับผม ติดหนึ่ง mana ฮะ แล้วมาเลยหรือเปล่าฮะโยคะคุกกี้ฮะกด activate ฮะ turn ละครั้งฮะจ่ายหนึ่งม่วงครับผมทิ้งมือหนึ่งใบฮะโอ้โหเสียดาย trigger เลยฮะ ทำการ trash level หนึ่งนะครับผมของอีกฝั่งฮะ นอกจากเลเวลหนึ่งแล้วนะฮะโยคะคุกกี้สามารถ trash stage ด้วยด้วยครับผม มาถึงก็โดนตัดเลยฮะ นี่ก็ถือว่าเสียเปรียบในระดับหนึ่งนะสำหรับท่านกิจนะผมเพราะว่าทางฝั่งซ้ายนี่เปิด turn มาคนแรกเนี่ยจะไม่ได้จั่วด้วยนะผมแล้วมาถึงก็โดนตัดคุกกี้ไปก่อนเลยฮะ แล้วโอ้โหลงของหนักมาเลยฮะ เป็นตัวของ Poison Mushroom Cookie ครับผม และ Poison Mushroom Cookie ฮะ on play ฮะจ่ายหนึ่งม่วงครับผมทำการเอา level สองหรือต่ำกว่าทั้งหมดฮะบนสนามนะผมลง trash ไปเลยฮะ ทางฝั่งของคุณโบครับผมลงมาเป็น Hydrangea Cookie นะครับผม ซึ่งความเป็นจริงแล้ว Poison Mushroom Cookie ฮะจังหวะนี้ไม่ค่อยใช่ timing ที่ดีเท่าไหร่ในการลงนะฮะ โอ้โห แล้วกลับเข้า turn ของท่านกิจฮะอ่ะตัวของ skill on play ของ Hydrangea Cookie ก่อนนะครับตะกี้คุณโบทำไปนะก็คือนำการ์ดสามใบที่อยู่ในหลุมนะครับผมที่อ่า ไม่มี flip นะครับผมกลับเข้า deck นั่นเองฮะเป็นการเติม deck นะครับผม เพราะว่าสีม่วงนี่เขา mill โหดมากเลยนะฮะ เอาแล้วมาเป็น item card นะผมทำการสุ่มทิ้งมือฮะ โอ้แล้วทิ้งมาเป็นตัวของ Forbidden Grimoire ฮะแล้วผ่าน turn เลยครับผม ตัวของอ่า Poison Mushroom Cookie ฮะยังตีไม่ได้ฮะเพราะต้องใช้สาม mana กันเลยทีเดียวนะผม ถึงพูดว่าก่อนอันนี้มันเป็น timing ที่อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่สำหรับตัวของ Poison Mushroom Cookie ฮะและ Hydrangea Cookie นะผมจ่ายสอง mana ฮะ deal สอง damage และ trigger จั่วหนึ่งฮะจากท่านกฤษฮะ เรียบร้อยฮะน่าจะเหลือสาม เอช พี อยู่นะครับผม เข้า turn ของท่านกฤษฮะ ยังไงดีครับผม ตอนนี้ก็น่าจะเป็น timing ที่ น่าจะอยากหวดคืนบ้างแล้วฮะ และแปะ mana มาครับผม มาอะไรไหมฮะ เอาลงมาเพิ่มฮะเป็นตัวของคอตครีมคุกกี้ครับผม แล้ว skill on play ฮะทิ้งมือหนึ่งใบครับผมทำการ trash level หนึ่งของอีกฝั่งฮะ ทางฝั่งของคุณโบฮะไม่ยอมกันฮะลงมาเป็นครีมยูนิคอร์นคุกกี้ครับผม เอานะฮะ ตัวครีมยูนิคอร์นคุกกี้ฮะเมื่อลงฮะทิ้งมือหนึ่งใบฮะเก็บการ์ดสีม่วงหนึ่งใบขึ้นมือนั่นเองครับผม และ Poison Mushroom Cookie หวดโจมตีเลยฮะสาม damage ครับผม ไม่มี trigger นะฮะ โอ้ถือว่าโชคดีมากเลยฮะท่านกิตฮะ ถ้าหากว่าในการ สั่งโจมตี Mirror Match ด้วยกันนะครับผมระหว่างสีม่วงกับสีม่วงเนี่ย ถ้าหากว่าเจอ trigger จวดนี่จะเป็นอะไรที่ซวยมากเลยนะครับผม ซึ่งบางทีนี่เขาไม่หวดกันเลยฮะแต่จังหวะนี้คุณโบก็ไม่สนใจนะฮะครีมยูนิคอร์นคุกกี้ก็หวดไปฮะ สอง damage ฮะไม่มี trigger เช่นเดียวกันฮะผม กลับเข้า turn ทางฝั่งท่านกริดฮะ น่าจะอยากเอาตัวของครีมยูนิคอร์นคุกกี้ของทางฝั่งคุณโบนี่ลงเบรกให้ได้แล้วฮะจังหวะนี้ฮะ แล้วเรียบตีเลยฮะ Poison Mushroom Cookie ฮะ เหมือนมีการถาม timing กันนิดนึงครับผม อ่ะ หวดไปเลยครับผมและไม่มี trigger อะไรครับผม เรียบร้อยฮะเปิดมาที่เบรกสองก่อนนะครับผมคุณโบฮะ แล้วลงมาเพิ่มฮะไฮเดรนเชียคุกกี้ครับผม เก็บสามใบฮะในหลุมครับผม เลือกเก็บคุกกี้ไปสองใบกับ น่าจะกี้น่าจะเป็น trap card นะผม หนึ่งใบนะฮะ เก็บอะไรก็ได้เลยนะผมขอแค่ไม่มี flip นะฮะ ถ้ามี flip นี่วน trigger กันมันเลยนะผม แล้วผ่าน turn ฮะ กลับเข้า turn ทางฝั่งของท่านกฤษนะครับผม จังหวะนี้ยังไงดีฮะ แล้วจะลง Starfruit Cookie แต่เปลี่ยนใจก่อนฮะหรือไม่ก็ลงผิดตัวนะตะกี้นี้ลงมาเป็นตัวเดิมครับผม และ skill on play ฮะ เก็บสามใบครับผม เนี่ยโอ้โหเก็บแทบจะ item กับ trap card เลยครับผม ตัวลงตัวเล่นไม่เก็บแล้วฮะ แล้วหวดโจมตีเลยฮะ เดี๋ยวสอง damage แล้ว โอ้โห trigger จั่วฮะ ทิ้งท้ายซะหน่อยครับผมสำหรับ Poison Mushroom Cookie ฮะ แล้วไปจอดที่เบรกสามฮะ แล้วหวดมาอีกสอง damage โอ้โห trigger จั่วอีกแล้วฮะ โอ้ไม่ธรรมดาจริงๆครับคนคนนี้ฮะ กลับเข้า turn ทางฝั่งของท่านกริดนะฮะ ตอนนี้คอตครีมคุกกี้ก็เรียกได้ว่าแอบเจ็บอยู่พอสมควรนะผม อาจจะต้องมาหาวิธีการ เคลียร์ให้ได้นะฮะ อยู่ที่บนมือมี Star Fruit Cookie หรือเปล่าเลยฮะ หรือไม่ก็ Poison Mushroom Cookie แต่จังหวะนี้หวดไปก่อนนะสำหรับคอตครีมฮะ หวดตัดไฮเดรเชียได้หนึ่งใบนะผม ตอนนี้เบรกอยู่ที่สามแล้วเอามาตามเสียงเรียบร้อยแล้วครับ Star Fruit Cookie ฮะ trash ตัวเอง trash เขาครับผม เดี๋ยวสองหรือต่ำกว่าฮะ จ่ายเพียงหนึ่งม่วงเท่านั้นเองฮะ โอ้ทางฝั่งคุณโวไม่น้อยหน้าฮะ ลง Wind Archer Cookie สวนมาครับผม อ่าแต่จังหวะนี้ไม่มี mana จ่ายนะผมจะไม่ trash ท่านกิจแต่ว่าท่านกิจเหลือ mana อยู่ฮะ ลง Wind Archer Cookie สวนมาฮะ trash อีกรอบหนึ่งครับผม โอ้ไม่ยอมกันจริงๆฮะ ส่วนคุณโบฮะลง Star Fruit Cookie มาฮะ โอ้แต่ timing ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ฮะ ไม่ได้ trash คืนนะผม แล้วจังหวะนี้เสียเปรียบนี่เริ่มจะเริ่มเป็นคุณโบแล้วเพราะว่าท่านกิจฮะตะกี้นี้เรียกได้ว่า สบายเลยฮะได้ trigger มาสองใบฮะถ้านับไม่ผิด จั่วไปสองฮะมือค่อนข้างที่จะฟื้นเลยฮะตัดมาที่คุณโบครับตอนนี้มือเริ่มน้อยแล้วผม และลงมาครับผม Wind Archer Cookie ฮะ ยิงสวนเลยฮะ นี่ครับผม โอ้ trash เวลสามสวนไปเลยฮะ แล้วก็หวดโจมตีฮะสำหรับ Wind Archer Cookie ผม สี่ damage ฮะ และโอ้ trigger จั่วอีกแล้วฮะ โอ้โห แบบนี้ทางฝั่งคุณโบเนี่ยอาจจะ เริ่มต้องเปลี่ยน win condition เป็นการหวดให้ไปอยู่ที่เบรกสิบแล้วนะครับผม แล้วลงมาเป็นครีมยูนิคอร์นคุกกี้ฮะ ซึ่งถือว่าเป็น timing ที่ดีมากเลยครับผม เพราะว่าเอฟเฟกของครีมยูนิคอร์นคุกกี้ฮะ on play ทิ้งมือหนึ่งใบครับผม เก็บ อ่าการ์ดสีม่วงหนึ่งใบขึ้นมือฮะ แล้ว Wind Archer Cookie ฮะท่านกิจฮะเตรียมลงมาสวนแล้วครับผม ยังไงดีฮะช็อตนี้ฮะ แล้วมือคุณโบหนึ่งใบแล้ว Wind Archer Cookie ลงมาสวนฮะ จ่ายหนึ่งม่วงฮะเรียบร้อยฮะ trash เวลสามไปฮะ เหลือ Star Fruit Cookie ฮะยืนอยู่บนสนามครับผม ช็อตนี้อาจจะต้องหวัง trigger ฮะ ถ้าท่านกิจตีไปแล้วเป็น trigger ก็อาจจะได้จั่วได้เพราะถ้าดูไม่ผิดบนมือเหมือนจะไม่ใช่คุกกี้นะผม แล้วช็อตนี้มาเป็น item card ฮะ Dragonfire Candy Bush ฮะ จ่ายสามฮะ เอาหนึ่งใบครับที่ เอช พี สี่ หรือต่ำกว่าลง trash ไปเลยฮะ แล้วจบเกมที่เรียบร้อยเลยครับผม